เอาพี่น้อง ไปให้ไปหน้าเมื่อคืน ฝนตก ทั้งคืนพี่น้องเบื้องน้ำ น้ำฝนเมื่อคืนนี่พี่น้อง น้ำฝนเมื่อคืน ตก เบิดขึ้นพี่น้อง
เอา จังปอไก่
ตกคอยตกแห้ง ตกตะข้าวแรงหอดน้ำมือเศร้าพี่น้อง
เอาจังปอเปา
โอ้ย โอ้พี่น้อง พี่น้อง ถอนกล้า ถอนกล้าดำไร่ดำนาพี่น้องเต็มเลยกล้าเงาพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง คนไทยอีสานบ้านเฮา ไปพี่น้องไปเรื่อยๆ สิพาไป เลาะน้ำหนองนาโมเดล มืดมาอีกแล้วพี่น้อง มืดมาอีกแล้วคุณ ท่วมแล้วเขาน้อยเห็นแต่ใบวีพี่ <laughs> มวนทางน้ำไหลลวดลวดอยู่บนพี่น้อง ตกซ้ำมาอีกพี่น้องเอ้ย ที่เห็นเป็นหลุมเป็นบ่อนั่นบ่ค่อยงอกบ่ค่อยเกิด นั่นคือเกิดจากสาเหตุน้ำท่วมน้ำขังพี่น้อง มองใดน้ำมันเหือดมันก็จะเกิดลักษณะอย่างนั้นล่ะพี่น้อง เกิดดี เกิดดีเกิดดีพี่น้องเอาสามเอาแซมเอา เอาพี่น้อง น้ำกำลัง ออกคลองล้นคลองพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยปลาซิ่วหน่อย ปลาซิ่วหน่อยปลาลูกคอกหน่อยกำลังไหลลงน้ำน้ำพี่น้อง ก็บ่ทันแห้งปานใด ปกตินี่ สิขึ้นลวด ถนนเนาะพี่น้อง ไหลผ่านข้ามถนนไปเลยพี่น้อง สามท่อ ไหลบ่ทันดอกพี่น้อง ปูนท่อสี่ ท่อสี่อยู่ หม่องเสาไฟพี่น้อง อันนี้ก็หนึ่งสอง สามสามท่อพี่น้องสามท่อไง ไหลบ่ทันดอกพี่น้องกันยามมา เอาพี่น้อง มาถึงหัวไร่ปลายนาแล้วพี่น้อง พุ่นเทวดาน้อย <laughs> เทวดาก็มาด้วย สงสัยฝนใหญ่ตกมาแล้วพี่น้องมือแรง <laughs> ฮอดมือแรงมาบุญเนี่ย มาเบิ่งพี่น้อง น้ำกำลังไหล น้ำกำลังไหลอัน ล้นท่อพี่น้อง อันนี้ก็ บ่แม่นฮักหลายเด้อพี่น้อง ตรงผ่าเขียวไว้นะ ฮักหลายบ่ บ่หาแบบนี้พี่น้อง <laughs> หากินง่ายโพด <laughs> เสียนอนกินซะเนี่ยพี่น้อง เอา เบิ่ง น้ำกำลังมาพี่น้อง พัด เขาให้เขาหน้าโอ้ยบักไข่ผำ บักไข่ผำบักหังเหยพี่น้อง พูดนะเพียบเลยพี่น้อง น้ำกำลังลงมาเรื่อยๆบ่ได้เปิด ท่อนี่พี่น้อง ท่อนี่บ่ได้เปิดเนาะเนี่ย ท่อเปิดลงหน้าเนี่ย คาดว่าบ่ซึมเลยพี่น้อง จักสิหาเห็นบ่ปากท่อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเอาหมดออกก่อนหมดมาพันมาแต่ไสบาดนี้
เนี่ย ยังหินหินอยู่นี่พี่น้อง เนี่ย พอดีเลยเนี่ย เขา กำลังรอน้ำพี่น้องเนาะ เอาเปิดน้ำใส่โว้บักทั่วปีเออเป็นจังไดเนาะ หลัง สีดเพีย สูตรเมีย <laughs> เมียเพิ่นใส่อัน สารอันสมุนไพรพี่น้อง
อย่าไป
โอ้นี่แสดงว่าเพี้ยตายพี่น้อง นี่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 เพี้ยตาย อันนี้บ่แม่นยอดถั่วเด้อพี่น้อง อันนี้คือยอดอันไอ้ไอ้ บักตำแย่พี่น้องดึงเครือมันตายไว้หมามุ้ย ยอดหมามุ้ยนี่เครือนี่บ่ทันถูกดึงอยู่พี่น้อง มื้อนี้สิหาเงาหาโคนมันเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องมันนั่น นั่นคักๆพี่น้องหม่องมัน จับคักๆว่าเพี้ยมัน ตายมันหนีไปเบิดบ่ มื้อนี้มารีวิว โอ้ไปเบิดอีหลีพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เท้ายอดไม้ออกยอดไม้แล้วพี่น้อง แอนแซนเลยเพีย เนี่ยมันจังแมนเนี่ยโอ้ยสูตร หวานใจเฮ็ดให้นี่ สุดยอดพี่น้อง อ๋อ เรียบร้อยเลยโรงเรียนกินเลยพี่น้อง บ่เป็นอันตรายสำหรับ คนเนาะพี่น้อง สูตรที่ว่าเนี่ย บ่มีปฏิกิริยา กับ ร่างกายพี่น้องเป็นสมุนไพร ปรุงเองพี่น้อง พูดล่ะใบแหมใบตาเนี่ยแดดเด้อพี่น้อง <laughs> แดดกำลังเอ้าพี่น้อง ไปตายเรียบร้อยแอนเส้น เลย ซุ่มเพีย ดีครับ สนใจพี่น้อง ชิกมาหาหวานใจผู้ขาเด้อ เพิ่นมีสูตรยา เพิ่นมีสูตรสมุนไพร กำจัดเพลี้ย เพลี้ยบักทั่วปีพี่น้องมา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 ถือกล้องให้แน่เนี่ย จะลงเปิดน้ำมา อ้าว <laughs> เทวดาช่วยหน่อยนะครับ เทวดาเทวดา โอ้ สวัสดีครับกัน สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ยิ้มหล่อหน่อยดิ โอ้โห เออโอ้ฝรั่ง ได้ฝรั่งมาด้วย บักสีดาพี่น้องเทวดา
ไม่มียาง
เออเออมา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  เดินไหวไหมมา มา ขี้โคลนนะลูก
อืมมันใส่เกือบว่าเป็นเกือบ เออ ใส่อยู่หม้องไหนทอ